ก็ผมเองก็เชื่อว่าประชาชนทุกๆคนนะตอนนี้นะครับใครที่เป็นคนไทยก็อยากที่จะช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของเสียงสะท้อนที่ออกมาว่ามีความเหมาะหรือไม่เหมาะสมอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะที่จะทำอย่างไรให้ประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นคุณกันหรือใครก็ตามนะที่อยากจะช่วยเหลือ คนไทยใน บริเวณชายแดนหรือว่าช่วยเหลือประเทศไทยให้ได้มีความได้เปรียบประเทศกัมพูชาหรือว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของนายกเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะที่จะบริหารจัดการทำให้ทุกๆการช่วยเหลือนั้นเนี่ยมีแต่การยกระดับทำให้ประเทศไทยเข้มแข็งขึ้นไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยอาจจะเพลี่ยงพล้ำหรือว่าเสียเปรียบในเวทีโลกครับบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีการประกาศกฎอัยการศึก นะเพราะนั้นเนี่ยการที่อาจจะมีภาคประชาชนนะครับเข้าไปดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับซึ่งบางส่วนก็มีข้อห่วงใยว่าอาจจะเป็นการละเมิดในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่งผลกระทบทางด้านจิตวิทยาต่อพลเรือนฝั่งตรงข้ามโดยตรงเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าหน่วยงานความมั่นคงนะครับแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบโดยตรงเพราะว่าเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ
มันจะทำให้การต่างประเทศของไทยเดินหน้ายากขึ้นไหม
อาจจะต้องถามทางรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับคุณสีหศักดิ์หรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองนะว่าอย่างที่ผมได้บอกว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่กฎอัยการศึกการที่รัฐบาลเนี่ยปล่อยนะครับให้มีการดำเนินการแบบนี้นะครับถึงแม้จะเป็นการดำเนินการที่มีเจตนาดีนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนมีเจตนาดีเนี่ย ถือว่าเป็นการที่หน่วยงานของรัฐประเทศไทยเนี่ยให้การสนับสนุนการดำเนินการดังกล่าวที่อาจจะละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่เราจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียเปรียบในเวทีการต่างประเทศหรือไม่นะครับคำถามนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่ตัวนายกเองนะครับหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องตอบให้ชัดครับ
ขอถามเรื่องรัฐธรรมนูญนิดนึง